คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ วันนี้จบการทดสอบวันแรกของ Thailand MotoGP Official Test สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นวันแรกเลยก็เป็นช่วงเวลาสำคัญที่แต่ละทีมนั้นจะต้องทำการทดลองทดสอบ แล้วก็เลือกสเปคของรถแข่งสำหรับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และยังเหลือการ test อีกหนึ่งวัน ซึ่งสำคัญอย่างมากนะครับ ในวันนี้อุณหภูมิของ track ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ พุ่งขึ้นสูงที่สุด ห้าสิบแปด องศากว่าๆ ในช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสอง ซึ่งก็ส่งผลให้มีนักแข่งในช่วงกลางวันนะครับออกมา test ไม่เยอะมากนัก โดยเฉพาะ Honda เองในวันนี้เนี่ยวางแผนที่จะทำการ set up แล้วก็เปลี่ยนแปลง setting ครั้งใหญ่ เพื่อเตรียมรถแข่ง สอง คันให้กับนักแข่งทุกๆ คนนะครับ เช่นเดียวกับก้องสมเกียรติจันทรา วันนี้ก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งชาวไทยนะครับลงวิ่งน้อยมาก รวมทั้งหมด ห้าสิบเก้า รอบสนาม ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่วิ่งเยอะสุดๆ อย่างมาร์คมาร์เกซที่เร็วที่สุดด้วยนั้นเนี่ยมาร์คมาร์เกซวิ่งไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด รอบ ทีนี้มาดูรายละเอียดการทดสอบหน่อยครับว่าผลการทดสอบเป็นอย่างไรบ้าง มาร์คมาร์เกซครับ ในวันนี้เนี่ยทดลองหลายสิ่งหลายอย่างมากตลอดทั้งวันนะครับ ก่อนที่จะมากดเวลาจริงๆ ในช่วงประมาณ สิบ นาทีสุดท้าย ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะครับ เวลาที่ทำได้ หนึ่ง นาที ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปดสี่ นะครับ แต่ว่าสถิติเวลาต่อรอบที่ดีที่สุดนั้นเป็นของเปโก้บานาย่าที่ทำไว้ในปีที่แล้วรอบ qualify คือ หนึ่ง นาที ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปดสี่ ของมาร์คมาเกสยังคงต้องหาเวลาต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยดูคาติได้ออกมาเปิดเผย โดยเฉพาะดาวิเดทอร์ซี่นะครับ บอกว่ารถแข่งดูคาตินะครับกำลังเอ็นเอียงไปที่จะใช้เครื่องยนต์ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ กับรถแข่ง จี พี ยี่สิบห้า มากกว่าที่จะใช้เครื่องยนต์ใหม่ เพราะเครื่องยนต์ใหม่นั้นยังไม่ลงตัว สอดคล้องกับมาร์คมาเกสครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างมัน confirm ไปในทางนั้นนะครับ แต่ต้องมารอดูครับ เพราะการตัดสินใจเลือกเครื่องยนต์ในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นของ จี จี Daniela ซึ่งจะตัดสินใจภายในคืนวันพุธนี้คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมารอติดตามดูความเคลื่อนไหวของดูคาตินะครับ ผลการทดสอบครับ มาร์คมาเกสเร็วที่สุดนาที ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปดสี่ นะครับ อันดับที่ สอง ก็คืออเล็กมาเกสตามอยู่ ศูนย์จุดสี่หกห้า อันดับที่ สาม เป็นทางด้านของฟรังโกมอร์บิเดลลี่นะครับ ตามอยู่ ศูนย์จุดสี่เก้าเก้า ครับ รถแข่งของดูคาติโดยเฉพาะ จี ซี เอ่อ จี พี ยี่สิบสี่ นั้นทำงานได้ดีมากนะครับ ลงตัวมากๆ โดยเฉพาะภายใต้การขี่ของอเล็กมาเกส แล้วก็ฟรังโกมอร์บิเดลลี่ อันดับที่ สี่ เป็นของมาโกเบเซคีครับ ภายใต้รถแข่ง อาร์ เอส จี พี ยี่สิบห้า ของอ p ิเลียนั่นเอง ค่อยๆ ขยับขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวของมาโกเบซี่เองก็บอกว่ารถแข่งอ p ิเลียนั้นจะสามารถต่อสู้เพื่อลุ้นกับกลุ่มหน้าได้ในความรู้สึกของเขา อันดับที่ ห้า เป็นของเปโดรอคอสตาครับ ค่อยๆ ยกระดับขึ้นมากับ เค ที เอ็ม และผลงานในวันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับสำหรับนักแข่ง Honda โดยเฉพาะลูก้ามารินีนะครับกดลงไปนาที ยี่สิบเก้าจุดเก้าสองแปด เวลาของเขาอยู่ในอันดับที่ หก นะครับ อันดับที่ เจ็ด เป็นโยฮันซาโก้ครับ นาที ยี่สิบเก้าจุดเก้าหกหนึ่ง ขณะที่ฟรานเชสโกบานาย่าครับคุณผู้ชมจบวันแรกในอันดับที่ แปด ก็ตามผู้นำอยู่ ศูนย์จุดแป สี่สี่ อันดับ เก้า ครับ เป็นของแบรดบินเดอร์แบรดบินเดอร์เองเป็นคนที่เร็วที่สุดในอันดับ สอง ของ เค ที เอ็ม นะครับ อันดับ สิบ เป็นนักแข่งที่ดีที่สุดของ Yamaha ก็คือแจ็คมิลเลอร์ครับ นักแข่งจาก Prima Pramac Racing กับรถแข่ง เอ็ม วัน อันดับที่ สิบเอ็ด โจอันเมียครับ Honda สิบสอง ครับ เป็นทางด้านของอเล็กซ์ริน สิบสาม ฟาบิโอ กวาตาโร่ครับ วันนี้กวาตาโร่ให้สัมภาษณ์ไว้น่าสนใจมากนะครับ ก็บอกว่ายางหน้ามีปัญหาเยอะมาก ไม่สามารถที่จะเบรกได้อย่างที่เขาควรจะเป็นนะครับ แล้วก็บอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบแย่หรือว่าไม่ชอบยางหน้าขนาดนี้มาก่อน ในการขับขี่รถแข่งของเขาตั้งแต่ขึ้นมาขี่ใน MotoGP เลย เดี๋ยวรอดูครับว่าในวันพรุ่งนี้ Yamaha จะแก้ไขปัญหาที่ยางหน้าได้หรือไม่นะครับ อันดับที่ สิบสี่ ครับ เป็นนักแข่ง rookie ที่ดีที่สุดนั่นก็คือเฟมินดาเรเกครับ วิ่งอยู่ที่นาที สามสิบจุดสามเจ็ดสาม สิบห้า เป็นไอโอกุระครับ นักแข่ง rookie อีกคนหนึ่งนะครับ ชาวญี่ปุ่นจาก Trackhouse Racing นาที สามสิบจุดสี่ห้าสาม ครับ สิบหก เอเดบัสเซนี่ครับ อันดับที่ สิบเจ็ด มิเกล โอลิเวรา สิบแปด เป็นของโมริกเบียเลสครับ ตามด้วยราอูเฟรนเดสที่ ฝืนอาการบาดเจ็บนะครับ ผ่านความฟิตมาลง test ในครั้งนี้ได้ครับ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เขาล้มในวันแรกของการทดสอบคนได้รับบาดเจ็บบินกลับไปผ่าตัดด่วนที่บาร์เซโลนา ตอนนี้บินกลับมาลง test ได้แล้ว คนเหล็กจริงๆครับราอู ก้องสมเกียรติจันทราครับคุณผู้ชมนักแข่งชาวไทยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ครับ หนึ่งนาที สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์แปด ครับ ในวันนี้ก้องสมเกียรติให้สัมภาษณ์สดๆร้อนๆไปนะครับว่าการทำงานส่วนใหญ่ก็เพื่อการ set up รถแข่งครั้งใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากในเรื่องการ setting นะครับ แล้วก็เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ด้วย วันนี้ทีมงานทำงานเพื่อการเตรียมรถแข่งให้สมบูรณ์แบบ สอง คันสำหรับการทดสอบในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ก้องตั้งเป้าว่าจะพยายามนะครับที่จะ set up แล้วก็เตรียมรถแข่งให้สมบูรณ์ที่สุดสำหรับการแข่งขันในสุดสัปดาห์แรกก็คือในเมืองไทยนะครับช่วงของ Thailand Grand Prix นั่นเอง วันนี้บอกว่า happy พอใจกับเรื่องของการปรับปรุงเวลาแล้วก็การทำงานร่วมกับทีม ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าก้องสมเกียรติจันทราจะสามารถกด best lap ของตัวเองลงไปได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยตัวของก้องวางแผนร่วมกับทีมว่าจะจำลองการแข่งขันในการวิ่งระยะยาว และดูความคงที่ของตัวยางว่ายางเซตเดียวนั้นจะวิ่งได้ดีที่สุด แล้วก็คงที่กี่รอบ รวมไปถึงการหา เวลาต่อรอบในโหมด Time Attack ด้วยนะครับ ก็ส่งแรงใจเชียร์นักแข่งไทยกัน นั่นคือทั้งหมดครับสำหรับรายงานการทดสอบวันแรกของบุรีรัมย์ Test นะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งวันสำหรับการ test ซึ่งสำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชม การทดสอบเนี่ยก็จะเปิดให้คุณผู้ชมเข้ามาชมได้ ใครที่ซื้อบัตรเข้าชมแล้วเนี่ยสามารถที่มาดูได้เลยนะครับที่สนามนอกจากนี้ใครไม่ได้ซื้อบัตรนะครับสามารถซื้อได้ ห้าร้อย บาทเข้าชมได้ตลอดทั้งวันนะครับการทดสอบมีความสำคัญอย่างมากในการตัดสินเลือกสเปค รวมไปถึงตัวนักแข่งจะต้องปรับตัวเข้ากับรถแข่งคันใหม่ ส่วน rookie ต้องค่อยๆ ปรับตัวเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ